เอาวันไปกลับสองมือสอนเลย
กดตรงไหนกดตรงนี้เหรอ
กดไปแล้ว
เป็นวิดีโอเหรอ
หับไปใส่
หาพี่หนีไปหาหมอนะ
โอ้
เลยตรงเลยมาก
โอ้โหไฟนะ
ไปมันเป็นอย่าง เหมือน
มันมีไฟมันไม่มีไฟ มันจุดเลย
พ่อ ถามเหมือนไปเหมือนไป
รู้จักจุดด้วยได้ รู้จักจุดแล้วนะ หายน้องคลิกด้วยเหรอ
เอาเถินมันบอกไม่แสนเว้ย
เออกูอยากจะพกขึ้นละลายเออนี่พอดีเลยไปบ่นี่ตรงเลย
นี่เป็นครั้งที่สามครับ ถ้าไม่ขึ้นผมจะเลิกทำ
เอา
อ่ะ
ไปเลย เอาลงตำเนี่ย
เซียนฟุ้งกับเซียนต้น
เออน่ะมันสิไป
เซียนฟุ้งกับเซียนต้น
เออควรไงหายกูในหนัง
โอ้ยมันกับเพื่อมาจุดไฟ
สู้เนี่ยสู้เนี่ย
ไหวไหมไหวไหมขึ้นไหม
โอ้มันจะดึงขึ้นขึ้นด้วยนั่นเน่า
ขึ้นมาขึ้นมา
ใส่เราเนี่ยจุดสู
จุดจุดจุด
จุดก่อนยังเอาใส่กันเลยดอก
โอ้ของแข็งเลย เอาขึ้น
จุดกลางน้ำ
โอ้ใหม่ ใส่ว่าใหม่
ตอนนี้กำลังจุดไส้ครับ
ขวดเนี่ยมัน
เซียนฟุ้ง
เอาไฟพุ่นมัน
อันนี้แม่ตอนนี้สูงให้มันเลยต้น ตอนนี้สูงให้มันต้น
มันติดอยู่น่ะ
หลังออกกล่องพอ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 แล้ว
เห็นไข่เซียนฟุ้งครับ
พอพอแล้วพอแล้ว เอาไปใส่คุณแหมเอาไปใส่
ไฟนั่นแหม
มันดื่มมันยังออกมันสูงกว่า
เออให้มันสูงควนไปเลยเอ้ยยานมันหมอดเนาะอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
มันจะขึ้นแล้วต้น
ให้มันดื่มพุ่นเด้อยังปล่อย มันดื่มดึงมือดื่มเอาลงต่ำๆแหม
ที่มายืนครับ
มันไปแล้วนะ
เฮ้ยมัน
บ่แม่นเอาคุณแม่ขวด
มายืนตั้งนี่